เราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไปให้คุ้นเคยโดยไม่ อาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้นทำให้ฉัน หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป คุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง
เสียใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยกระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียว
โอ้ยมันทิ่มตานะ มันโดนเด้อ มันนี่เด้อ โอ้
だんだん恥ずかしくなるだんだん近くなるだんだん嬉しくなる
Let me talk.
กินข้าวกี่มื้อวันนี้
สองแล้วพี่ เดี๋ยว ตอนเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง
ดีแล้วเดี๋ยวผอมเกินผอมเกินแล้วหน้าแก่ไม่ชอบ
ลูกค้าไม่จ้างไง
จ้างใครไม่จ้างก็จ้างเอง
จ้างยังไง
เอาตังค์ไป
ดูดู
มีคนทักว่าชอบคนกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบาย โอเค เมื่อกี้เห็นหมาม้าหนูไหมหมาม้าหนูตัวขาววอกเลย หมาม้าซาลาเปาอ่ะ วันก่อนพาไปตี
สารวันกุมพี่
จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา
แล้วแฟนอยู่เปล่าแฟนอ่ะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้ใครจะไปสู้ คุณบุญได้ละคุณบุญเขารักคุณไงถูกไหมล่ะ
พี่บุญเขาเป็นที่ในการทำงานครับผม
มีจับมือกันถูกไหมถ้าเวลาไปไหนด้วยกันจับมือกันมีนิดนึงไหม
ก็ลงทางอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไป งามน้องงามโอ้ยเจ้าช่างงามมารับใจ เจ้าน้อเจ้าตอนนี้ฉันต้องทำอย่างไร งามน้องงามและก่อนที่ฉันจะจาก
พระองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวา
Bam, bam, bam. I don't know what she was thinking. I know what I wanna see. Bust that pussy open, then I tell her bring it back. Bust that pussy open.
อย่ามองคนอื่นได้ไหมให้มองแค่เพียงแค่ผมพอ จะแข่งกับใครไหวแค่เล่าเธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใคร ดังนางมารที่ไรพิษภัย เธอช่างสวย
เดินมาด้วยกันแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอ ก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตา เชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมอง